วันนอกนะครับ
นี่คือคนนี้ก็คือจะมารับใช่ป่ะ
ครับผม
อ๋อนี่คือก็คือเหมาแล้วไปขายตามหมู่บ้านแถวนอกเมืองนะนกขายหมดอย่างเงี้ย
ครับครับ อาจจะไม่เป็นอันอาจจะไม่ใช่อันไหน100นะครับอาจจะเป็น90หรือว่า70นี่ครับก็ให้
อ๋อก็คือสมมติเราซื้อ100นึงก็คืออาจก็คือเอาไปขายเอากำไรต่อนะ
ครับครับ
อ๋อแต่เยอะนะ
เยอะมากครับเยอะแยะเข้าซอยเข้า
เวลาเขาซื้อทีนี้แทบจะเหมาเลยนะ
จะเหมานะครับ
นี่ครับ
เหมาไปเอาไปขายตามหมู่บ้าน
หมู่บ้านผ่านไปขายหมู่บ้านไหนมั้งเนี่ยต้องถาม
อาจจะเป็นหมู่บ้านแถวแถวที่กัดกุ้งกัดท่ายอย่างเงี้ยแถวกัดเต่าหรือว่ากัดฟ้า
อืม อืม อ๋อนี่ก็คือมารับนะ อ๋อ ดูหน่อยดูหน่อยโอ้โหของขายเยอะดูเลยนะครับ นี่ครับคือเวลาเขารับมาขายเนี่ยรถขายของจ้ามากครับมีทั้งปีโป้นะนี่ ภาษาพม่านะยี่ห้ออะไรวะเนี่ย ทานเม็ดทานตะวันขนมขนมถ้วยขนมชั้นขนม นี่ไอที่เป่าลูกโป่งนะลูกอมอะเพียบเลยเยอะแยะเลยอะ โอ้ วุ้นก็มีไว้
เออผมว่าเนี่ยมึงอยากปืนออก
ป๊บ ชอบจังเลย น่าจะมีที่พ่วงท้ายนะผมจะตามไปขายเขาเลย
ที่เอาอาม่าน่ะ
นี่ครับเขาจะเอาของมาส่งนี่เลย
ปัด
คือรู้ตำแหน่งเลยจอดปั๊บแล้วของมาส่งแล้วก็จ่ายตังค์
นิดเนื้อพืชแตงคออ่ะ
อืม เป็นแบบนี้นี่เอง อย่างนี้ขายได้กำไรไหมถามมาทีดิ ว่าเวลาขายนี่ได้กำไรได้วันเท่าไหร่เหลือตังค์แล้ว
ขายได้เมียไรวันกะเรือ ไรวันกะเรือกับขายได้แต่เนี่ยเราอยากอะไรตัวยองเหรอตัวยอง
อ๋อ
<laughs> อ๋อก็อาจจะประมาณ10,000กว่านะครับ10,000จานกว่านะครับ
ชาร์จก็ประมาณ300
ครับผม
400วันละ300-400อ๋อได้กำไรนะ
กำไรนะครับ
อืม
ไม่ใช่ทุน
กำไรวันละ300-400 บาทก็โอเคนะ โอ้โหแจ๋ววะ
<laughs> หรือว่าหมอตัวยองเหรอ
นี่คือเขาจะส่งมา
อ๋อก็เราจะไปที่เนี่ยทางผ่านตะชิเหล็กครับ เราจะไปขายที่ทางผ่านตะชิเหล็ก
เอาไว้ทางที่แล้ว
อาจจะที่ลอยปังควายที่เราผ่านเมื่อวานนี้ครับ
อ๋อโอ้โหไปไกลนะ
ไกลนะครับ
ไกลนะคุ้มค่าน้ำมันก็คือคงเดือนะไม่งั้นไม่ทำปาท่องโก๋อะไรมีหมดเลย
<laughs>
เยอะ จ่ายตังค์ด้วย
หมดแล้วผมเอาไปหมดแล้ว
นี่ครับ อ๋อเหมาหมดเลย โอ้
<laughs>
โอเค เรียบร้อยอันนี้คือคนพม่านะ ฟาสเรียบร้อยครับกินที่นอนอะไรครับอันแน่ทัวร์ครับสุดยอดครับชอบมากเป็นแบบเนี้ย
นี่ครับที่กาเต่าว่ามีอะไรมั่งนะ ก็ไปรับจากเชียงตุงมาครับที่ผมถ่ายคลิปไปดูอะ แบบนั้นเลยแต่คุณลุงนี่มาขอดูเลยนะครับ ที่นี่คือเป็นคนละร้านกัน ที่เชียงตุงเขาก็จะมารับของแย่แล้วก็ไปตามกาดต่างๆหมู่บ้านต่างๆนี่ครับ มีน้ำพริกมีผัก ข้าวต้มครับ แห้วครับ ถั่วขนมเต็มเลย <laughs> เวลาเขากินก็จะมาส่งตามหมู่บ้านแบบนี้ครับโอ้ได้ดู วิถีชีวิตแบบนี้รู้สึกว่า นะ มันเป็นแบบธรรมชาติแบบดั้งเดิมก่อนครับที่ว่ายัง ไม่เจริญที่ว่าเป็นรถแฟรนไชส์นะนี่คือเป็นรถทั่วๆไปที่รับจ้างเขาจะมี ไฟด้านบนด้วยนะจริงๆแล้วก็จะมีหลังคา อันนี้ไปรับมาจากที่นู่นนะกาดหลวงนะ
ออกกันแล้วครับ
ครับโอเคนี่ครับโอเคขอบคุณมากครับ ไปนะครับ นี่คืออาชีพของรถ เดลิเวอรี่เคลื่อนที่ใน เชียงตุงแล้วก็ผมครับอันแน่ทัวร์กินที่นอนวายครับนักเดินทางที่ยังคง หลงใหลในการเดินทางแบบธรรมชาติ nature แบบนี้ครับได้ติดตามผมไปก็เหมือนได้เที่ยวไปด้วยกันครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงมีความสุขกับการเดินทางแบบนี้นะครับ ไปแล้วครับ YouTube ครับ .com/annalntours ครับ ก่อนไปดู ร้านก๋วยเตี๋ยวครับนี่ ริมทางครับบ้านกาดเต่าครับแล้วมีร้านขายของ เป็นไงล่ะ ก็คือยังแบบเดิมอยู่นะ โอ้ยต้องแวะกินนี่คืออะไร อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ข้าวฟืน
ข้าวฟืนข้าวดำฟืนข้าวฟืนโอเค